สวัสดีครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ตอนพิเศษเป็นตอนที่สองครับ แล้วก็นี่คือ นี่คือชื่อสถานีบางซื่อครับ ในชื่อ เรียกกันสั้นๆว่าสถานีบางซื่อครับ นี่คือห้องรับรองผู้โดยสารชั้นหนึ่งครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยห้องรับรองผู้โดยสารอะไรต่างๆเนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่ที่อาคารแห่งใหม่ นี่ครับสิ่งที่ท่านได้เห็นอยู่นี่นี่คือตาราง เที่ยวขึ้นเที่ยวลงระหว่างสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือไม่ก็สถานีต้นทางกับสถานีปลายทาง ในส่วนของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ฝั่งชุมทางบางซื่อเนี่ย นี่ครับฝั่งชุมทางบางซื่อเนี่ย จะให้ จะให้บริการแต่เฉพาะขบวนรถธรรมดาขบวนรถชานเมืองขบวน รถชั้นสามก็ขบวนรถท่องเที่ยวครับ นี่คือตารางครับตารางขาเข้าและขาออกของขบวนรถไฟครับ ก็คือทุก ก็คือยังคงมีการเดินเส้นทางและให้บริการไปจนถึงจังหวัดต่างๆในภาคเหนือจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดในทางภาคกลางก็จังหวัดในภาคใต้อยู่ครับ เพียงแต่ว่า หากเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนรถด่วนขบวนรถเร็วแล้วก็ขบวนรถ ขบวนรถที่ไม่ใช่ขบวนรถธรรมดาเนี่ยท่านจะต้องไปใช้ที่สถานี ใช้ที่อาคารชานชาลาและสถานีแห่งใหม่ครับ รถไฟความเร็วสูงเนี่ยกับรถไฟฟ้าเชื่อมต่อท่าอากาศยานกับรถไฟฟ้าชานเมืองนะก็ใช่เลยครับ ผู้เผยแพร่เนี่ยนำเสนอมาหลายครั้งแล้วครับ มีการนำเสนอในส่วนที่เป็นชานชาลาแล้วก็รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงขึ้นมาสายสีแดงอ่อนเนี่ยจะนำเสนอให้ในอนาคตข้างหน้านี้ครับนี่คือ บรรยากาศสวยๆครับ นี่คือเป็นบึงหรือหนองน้ำเล็กๆและนี่คือชานชาลาที่สี่ครับ ตรงนี้คือชานชาลาที่สามครับ นี่คือห้องจำหน่ายตั๋วครับมีอยู่สามห้องครับ นี่ครับ ห้องจำหน่ายบัตรโดยสารครับ นี่น่าจะเป็นตารางเข้าเข้าออกของขบวนรถไฟกับสถานี นี่ครับ จุดแสดงบ่งบอก การใช้บริการหรือติดต่อสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ฟังชุมทางบางซื่อ ผู้ไปแพทย์ต้องขออภัยด้วยนะครับที่จะต้องเรียกชุมทางบางซื่อและสถานีกลางบางซื่อรวมกันเป็นชื่อ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ด้วยครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปเลยครับหรือสถานีกลางบางซื่อเนื่องจาก ตั้งรวมไปถึงสถานีรถไฟฟ้ามหานครรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเนี่ยขอเรียกว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เลยครับ เพื่อ เป็นการรวม ชื่อกันและลดความสับสน ลดความสับสนเนื่องจากตั้งอยู่ในพื้นที่เดียวกัน นี่คือชานชาลาครับ ชานชาลาที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นี่คือชานชาลาหนึ่งและชานชาลาสองนี่คือห้องรับรองครับแล้วก็ อันนี้ขออภัยด้วยครับ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้กว่าครับเป็นห้องนายสถานนายสถานีแล้วก็ห้อง ห้องกำกับดูแลเขตการเงินครับพนักงานสามารถเข้าได้เท่านั้นครับ นี่คือเครื่องชั่งน้ำหนักสิ่งของและสัมภาระที่จะเข้าสู่ขบวนรถไฟ นี่คืออาคารใหม่ครับ ชานชาลาหนึ่งเนี่ยจะใช้ด้านข้างครับ ประตูเปิดทางด้านซ้ายครับบางขบวนรถเนี่ยประตูเปิดทางด้านขวาครับ ถ้าหาก นับจากขบวนรถไฟที่ยังคง เดินเส้นทางอยู่ และนี่คือชานชาลาที่สามครับก็คือ ด้วยแสงแดดครับแล้วก็อายุการใช้งานที่ยาวนานนะ สีป้ายต่างๆจึงเลยเปลี่ยนครับและสิ่งที่ท่านได้เห็นวันนี้นี่คือนี่ครับ นี่คือ ขบวนรถไฟครับ น่าจะเป็นขบวน รถไฟเอาไว้ใช้รับส่งสินค้าหรือใช้บรรทุกสินค้าครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้บรรจุสินค้าหรือ กล่องหรือ เครื่องมืออะไรต่างๆที่สามารถ ใช้บรรจุสินค้าได้ แล้วใส่ไปยังขบวนรถไฟสินค้านี้ครับรับส่งสินค้าครับ สถานีรถไฟสินค้าเนี่ยหรือสถานีรถไฟที่มีขบวนรถไฟรับส่งสินค้าเนี่ย ท่านจะต้องเดิน เข้าไปข้างในเลยครับผ่านอาคารสถานีอาคารใหม่ก่อนแล้ว แล้วแล้วเลยไปเนี่ยอยู่ทางด้านตะวันออกสุดนั่นก็คือ สถานีรถไฟสินค้าแล้วก็สถานี ที่ทำการรับส่งสินค้าพหลโยธินจะนำเสนอในอนาคตข้างหน้าครับ แต่ว่า มันเป็นเขตด้านวิชาชีพหรือเป็นเขตให้บริการสินค้ามากกว่า การบันทึกคลิปวิดีโอเนี่ยจึง ผู้เผยแพร่คงจะต้องไปสังเกตดูและวางแผนกันก่อนครับก่อนที่จะทำการบันทึก แล้วทางนี้ครับ ไปที่สถานีรถไฟสามเสนแล้วก็สถานีรถไฟมักกะสันครับ สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงแล้วก็สถานีรถไฟเขตอื่นๆที่ลงไปทางทิศใต้ครับ คลิปวิดีโอนี้ครับความยาว สิบถึงสิบห้า นาทีครับ ดูในส่วนของชานชาลาที่สามและชานชาลาที่สี่กันบ้างครับ นี่คือนี่คือเส้นทางรถไฟของสองแล้วก็ตรงนี้คือสามแล้วตรงนี้เป็นสี่ครับ ขณะที่ผมบันทึกอยู่เนี่ย ชานชาลาที่สี่เนี่ย มีการ ขบวนรถไฟรับส่งสินค้าเนี่ยมีการจอดกันอยู่ครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการบันทึกคลิปวิดีโอในสถานที่แห่งนี้ ควรจะกระทำการด้วยความระมัดระวังและ ในตอนพิเศษที่สองเนี่ย ผู้เผยแพร่จะขอปิดท้ายด้วย ทางด้านทิศใต้สุดของสถานีครับในฝั่งเดิมครับ และตรงนี้ครับจะเป็นห้องสุขาครับ ห้องสุขาสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ตรงนี้ครับไปทาง เขตดุสิตได้ครับ ห้องสุขาเนี่ยค่าบริการสามบาทครับ ไม่ไม่ไม่ใช่เข้าฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอันนี้ต้องขอชี้แจงกันก่อนนะครับ รู้สึก อันนี้เอางี้ดีกว่าครับ อาคารนี้ผู้เผยแพร่ไม่ทราบเหมือนกัน น่าจะเป็นอาคารโรงรถจากดีเซลบางซื่อหรือเปล่าถ้าไม่ผิด ถ้าไม่ใช่เช่นนี้ครับก็น่าจะเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งในบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนครับบริเวณตรงนี้ครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ครับ ขออนุญาตบันทึกคลิปวิดีโอด้วยความยาวสิบนาทีก็พอครับและนี่คือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ อาคารชานชาลาสถานีดั้งเดิมครับที่จะเรียกว่าชุมทางบางซื่อ และในตอนหน้าเนี่ยว่าด้วยสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ย คือสถานที่แห่งใดที่ผู้เผยแพร่เนี่ยสนใจที่จะบันทึกคลิปวิดีโอเนี่ย จะนำเสนอในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านมากครับ โปรดติดตามรับชมได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ